สามตัวแล้ว อันดับแรกเขาจะยกผักตบก่อนนะครับสานี่ นี่ไม่ มื่อนี้เฮ็ดฟืนเฮ็ดทานเฮ็ดกับข้าวได้เลย ผมก็ว่ามีเอียนแล้วเด้อ เอาคำรวจก่อน โอ้โหพอดีละน้ำ <laughs> ท่วมหัว ท่วมหัว อ่ะเกินสุกก็เอาไว้ดอกอุ้ยปลาหลายเว้ยส้นขาอยู่นี่ เสียรีบท่วมหัว อย่าว่าบ่เลิกเด้อครับเลิกท่วมหัวเลย ตานี่ ยังไงอยู่
ม่วง ใส่อยู่ใส่อยู่ นี่เล็กหมุนเลยนี่นี่ มันมีหลอดด้วย
อ๋อโคโรโต้
คนละตัวคนละตัวคนละตัว
โคโรโต้กันครับ
บ่บ่ส่วนก็แม่นดึงได้อยู่ว่า ได้แฟนบ่ขาด เรียนมันเรียนน่ะสิแล่นออกมาเลย
เงียบ สีเงียบเงียบ สีเงียบเงียบจังเลย
นี่ ยังมันเพื่อนว่า
ป้าก็สิบ่มีป้า
ว่าท่านเอาผักออกมันสิแลนบ่ตัว
จ้านี่มันนำมาบ่อยไป
เพื่อน อันมันบ่ได้เอาผักออกมันสิแลนบ่ล่ะ
เรียนมันมักแล่นอยู่บ่
นี่ปลากระเดิดด้วยนะ
เรียนนี่ไงเหรอ
กระเดิดสลิดหน่อย
บ่พวกบ่นะบ่ตื้อบ่หยังอะไร มัน มันมันนึกเลยบ่บ่หลายดอก
นี่จะป้า ป้าอยู่สองร้อยโล เอาเหนือไปล้างหันจักหน่อยน่ะ
ได้เก่งละ
ได้เจ้าก็จับเอาไปล้าง
โอ้โหครับยอดเลย
คนกินมัน ป้า
ครับ ยกแรกแหกมันครับ ปลา สลิดหน่อย ปลาคอ ปลาดุกครับแล้วก็ปลาเข็งบางส่วน โอ้แต่บ่แรงนะครับซานี่บ่ต้องห่วงเลยครับ
พอลงอีกโย
เก่งมาได้เนาะ
นะครับ
ผู้เอ็นก็มีอยู่อีพอแต่ว่าหามันตัวหน่อย
พูด
ตัวที่ฮอดอีกสองบาท
โอ้
กับตัวงามๆครับใส่นี่ครับ โอ้ยนึกว่าจะมีเอ็นมีตัวเดียวมีหลายตัวอยู่เลยนะ
ตัวใหญ่หลายตัวอยู่
ปลาคอตัวมันก็ยัง คือหูปลาคอเผือก หัวมันก็จะเป็นสัน ต้มปลาอ่อนๆฮ้อนครับ
อ๋อ
โอ้โหสีสันครับ
สุดยอดเผ็ดเลยเด้เนี่ย
เขากินแล้วหัว จ้ะเอาน้ำพอหรือเอาน้ำพอ เขาแม่เพชรแหละ
เห็นบ่แม่
บอบอ ไม่ใช่คือน้อยพอ
นะ จับเอา อืมจับนี่จับเข่านี่ คือจานมันที่เฮีย
แดงแดงนี่
ใส่สุดยอด
มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนครับทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้พอกับประโยงและซ้อนและกับทีมงานนะครับอยู่กันดีสาหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ มามามา นี่
อืมอืม ไปเลย
ขี้ต้มเลือกแกงครับโซนนี่ โอ้โห ยากพอได้เลยครับ
ไม่อยากพักโต๊ะนั่ง
<laughs> นี่ครับปลาคอมันอยู่ในขี้ต้มสิครับ โอ้ โห มากำลังใหญ่ขึ้นเลยนะครับคุณผมมาแล้ว ป้ายังเอ็นนะคุณ ถือว่าใส่งามอยู่เนาะป้า
ใส่ปฏิเก่งจริง
โอเค
ปล่อย ยิกใส่ไปเลยมันปะ ยุบลึก
ทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหน้านั่นเดลั่นหัวจะโดยน่ะ นี่นี่นี่
แดด
โอ้ย
อะไร
แนมตั้งดุนตั้งนานครับ
อีหยังไง โอ้บอกว่าดูคนพากันอยู่นี่
ปุ่นมาดูคือไม่ได้ขี้ต้ม อยู่ในผักตบครับ
รุดปั๊บลงปุ๊บเลย
เหมือนจะง่าย
นี่จะโอเคนะแต่ก็ไม่โอเคนะ
ครับ ขอตุ่มในจักตู้บนวะครับแฟนครับ
อยู่ใต้ขี้ตุ่มไหนจังสิที่มันจังใต้หยอดนั่นอัด
เออ
ต้องปล่อยน้ำไปเล่นเลย โอ้โหโอ้โหบ้าวะ
โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว
คนละโต๊ะ
ว้าว นี่แหละครับที่เด็ดอยู่ข้างล่างนี่แหละยุบยุบยับยับอยู่นี่ครับ นั่น
ข้างจะไปยากอยู่นะ
นั่น
ตอบได้ว่าตัวนี้ ไม่ใส่หลับเมื่อกี้มันเก่งแห้งใด
ครับ โค่นยังลึกเลยครับโซนนี้ครับ ผมลุกบ่ได้เลยครับจม <laughs> จมเลยตรงนี้ อยู่ลึกๆของได้เอป่ะให้เบาเอ
เพื่อออกละ จำดิ้นเลย
อยู่จมเลยโอ้โหครับ
เออก็นี่ละ
โอ้ปลาเค็งดูไม่ตายเลยวะ
มาเด้อมาเด้อครับ มาจับปลานำกัน เฮ็ดปกไปใส่ล่ะ ผู้จัดการผมลงมาขึ้นบ่ได้ครับต้องลากขึ้นเอาเมื่อกี้ <laughs> ลงมาโซนนี่ละ จอดอิงนิ่งเลย
ไม่ได้แล้วว่า ยื เรื่องแห้ง
บรรยากาศครึมๆครับเหมือนฝนจะตกเนาะเบิ่งกีฬาด้านบน จกขี้เล่นเลิกๆจังสิครับ คิดว่าต้องมีบักกำลาใหญ่แท้ๆอยู่ในนี้
ตัวมีดเนี่ยแล้ว มันเหลียวแห้งว่ะ
นั่นนี่บ่แล่นอยู่ใต้ดินเด้คุณ
หาตัวเย็น
เอา เอา ได้แล้วครับรุ่นตัวใหญ่บ่ว้าวตัวงามอยู่ โอ้อยู่ฝั่งพุ่นกับป้าหลาย
ไปได้มาใส่ดอก
ยุบยุบยับยับ
ไปแล้วบ้าง ไปแล้วไปแล้วได้ปะ ดุดเร็วค่ะเลย
เห็นแต่น่ะสางสิเห็นแต่น่ะสาน่ะบ่าวบ่คิดเนาะโอ้ครับ
ได้ปะ
สาทรงเดียวเลยสไตล์เดียวกันเลย
แบบนี้เลยปะ
สี่เลยแล้ว
อืม
แยกไม่อ่อนอีกแล้ว
ถ้านี่ก็เสียแห้งค่ะคือกันนี้เนาะ ขันมาชาเพิ่นออกจริงเนาะ
แม่น
เรียกน้ำออกน้ำอีกบ่ตอนนี้แค่ตรงสู้กับน้ำ
สาเราต้องเดินเครื่องไว้ตลอด ตาหน้ามันใหญ่เด้ของเพิ่นแต่ว่าป้าสาเรามันใหญ่
จริง
ปลาคอมีแต่บักกำลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสาเพิ่น
บ่เสือไม่ได้เห็นเลย ปีนี้ยังไม่เจอ
จุ่มลงไปจังสินะจุ่มจังสินะโอ้ย
อืม เอาไปหยาแห้ง
แต่น้ำมันเย็นได้ล่ะ
บ่เพราะ
นั่นน้ำมันเย็นขึ้นมาใหม่น้ำมันขึ้นมามันเย็นเย็น
บ้าบ้าบ้ามันไปอีกแล้ว
ไปทางไหน
ไปอีกแล้วไปทางเจ้าตี นี่ทางพี่
อยู่ด้านล่างเลย
หิน
เข็ง
ครับ ครับขอบคุณคุณเอนะครับ มอบกำลังใจให้สองร้อยดวงนะครับ ส่งดาวให้เนาะ
โอ
นี่นะครั้บ
เพิ่นคือใจดีจ้ะ
มีว่ารถบ่กินหัวใจโอ้ปลาเข็งตัวใหญ่งอ
โมโหแล้ว
นี่นะครับตัวงามๆได้ครับด้านหน้าเห็นปะตั้งแต่ ปลาคอเฮ้ย
โอ้มีน้ำไหลเฉย
ปึ้ง
โอ้ยดู
โอ้ยปลาดุกสองตัวเลย ปลาดุกมาอยู่สิ
มันเบื่อคือกันดีกับปลาเข็ง
แม่น นี่ครับ
มันอยู่หันเลย เดี๋ยวค่อยเอา มันบ่ไปใส่ดอก
ถ้ายายหมวยกันได้มีตัวงามปลาเข็งเรา หางปลาลงไปในหัน นี่กบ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 นี่นี่ฮุบ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยได้บ่บ่ได้บ่ใหญ่พาได้บ่
กบไง ได้ได้ได้เอ้ยกบครับเบิง
โอ้
สุดยอดครับอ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 บครับ
โอ้
ยังไงแล้วครับนี่
หักขาบ่ได้
มันออกมาจากไหน
คุณเออัดฉีดมาอีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดาวครับหนึ่งร้อยดวงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ได้สามร้อยดวงแล้วครับมื้อนี้
ผู้เดียว แล้วคนฮะ
เอ๊เห็นเห็นเป็นหูมาทางไหนเป็นถ้ำบ่คิดว่าน่าจะป้าที่เขาทำถึงเด้
เนี่ย
แม่นมันเป็นโกนอยู่ผมว่าต้องมีป้าแท้ๆล่ะ
นี่แล้วเนาะ ทิ้งตรงไหนตู้
เอ้มีมีหมดเลยนี่
โกนป้าคักๆที่ทำป้านี่นี่
นี่เด้แม่
หาป้ายใหม่
แม่นหมดนั่นล่ะ
แม่นครับเด้อ ไล่จากล่างขึ้นบนครับ
เพราะว่ามันดินทั้งเทิงมันสิถมลงทั้งใต้
โอ้ปลาดุกในสาวลานุน ขึ้นหัว ไหวแล้ว อืมตัวงามเนาะปลาดุกเนาะ ปลาเข็ง ตัวงาม
ดีเด้อถามมัน
ปลาเข็งมีตัวงามเนาะ เหมือนใบใหม่เลยครับหมูปลาดุกไง
หมุนที่ทำนาไปทำนา
อุ้ยถามป้า
หลายโต้ครับ สองโต้เนี่ยครับมาลุ้นมันครับว่า ทำนี่จะมีจักโต้ครับ มาท่ายมันไม่ออกมา สอง สาม สามตัวแล้ว เสียงหูแน่ๆสี่
ที่ไหน
สี่ตัวแล้วครับ ข้างใน โอ้โห ห้า ต้องเอาบักกระจกมาฮูดเดอร์นี่ มันเข้าไปข้างใน หกกุยปลาดุกครับ มาตัวมางานแล้วปลาดุก
อุ้ย
โอ้โหลงเข่งเสยอ่ะ หกแล้ว ตัวที่เจ็ดกำลังจะออกมาครับ เอ๋เสียบเนี่ยเอ๋ ปลาดุกกี่ลั่นอุ้ย
เอ้ย ตะวิง
เดี๋ยวรัดไว้ให้
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ปลาดุกตัวงามครับนี่ตัวที่เจ็ดครับ ปลาดุกไซส์สวยๆเลย หลุนตัวก็หลุนตัวครับ บักกระจุกก็ได้ครับ แปดโอ้ปลาดุกนี่ตัวงามเนี่ย แปดตัวแล้วครับ ปลาดุกครับ เอามาอยู่เทิงกับมีอยู่หุ่นอยู่มังรถไถคนเดียว
จำมวนเนี่ยฟาดเอาฟาดเอาเลยป่ะ
คนเดียวยังไง
ไอ้เงาไปป่ะ
เอาอันนั้นหัวปลาคอมันมันก็ยังมีแต่หัว เห็นบ่นั่นนั่นนั่น ในปูนนั่นนั่นเห็นบ่
อุ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมดจะป้า
นี่
เต็มหนาเลย
โอ้ครับ
โอ้ยใบใหม่เต็มเลย
พอแล้วเป็นอัดๆเลยครับ
และแล้วเธอก็ลี่อยู่นี่เองเหรอ
ไปเข้าไปดูใกล้ๆครับ
ไปมันคือจังลี่ดีแท้
โอ้ยครับเป็นบ่ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ มานับ
หนึ่ง
สอง
สองอุ้ย สาม
สาม
นี่ก็ดูเด้อ
สี
สี่ ห้า อุ้ยใหญ่เนาะ
อืม
เห็นปะ
ปลาเข็งโอ้ยตัวใหญ่ครับ
มันเดือยเขามา
หก
หก เจ็ด แปด เก้าทั้งเทิงมีบ่
มีมี
มีมีมี
ปลาดุกตัวนั้น
เอ้า มันต้องมีหมู
สิบ สิบตัวแล้วครับ มีอีกวะจบเพิ่งเสียง
หมดละตัน
หมดแล้วครับสิบตัวครับหูนี่นะครับ ปลาดุกหลายๆ ช่วงไง ปลาดุกงาม โอ้ เปลืองปลาครับ มาเข็งครับซานี่ เน้นๆเลยครับ
ลูกค้าเอาไปปล่อยครับตัวนี้
เรียบร้อยแล้วครับป้าเขาครับมื้อนี้ ถือว่า โอเคอยู่ นะครับ ไปรอรุ่นสรุปนะครับค่าใช้จ่ายของเฮาว่าจะคุ้มบ่นะครับ เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดขายปลากันไปนะครับพี่น้องทั่วประเทศไก่กั้นตอบรับอย่างดีนะครับเพราะว่าปลาเฮาบ่ได้ขายแพงครับ ไลฟ์สดขายกันสดๆเลย
รอบนี้ขายโลละห้าสิบบาทค่ะ
<laughs> ขายยัง ปลาปลาหมอเนาะแล้วก็ปลาสลิดนะครับเป็น
แม่น ขายแค่ห้าสิบเองค่ะรอบนี้เด้อบ่แม่นแปดสิบค่ะป้ามันบ่โตบ่ใหญ่เนาะ
ครับใส่ครานะครับ
แบ่งพี่น้องกินปะ
แฟนคลับก็ถามว่า ซื้อพวกเจ้าจับปลาแล้วไปใส่เหมือดเอาไปใส่ปลานะครับนี่นะครับผมก็มาไลฟ์สดขายนะครับ ไลฟ์สดผ่านเพจอะลางสะออนนะครับขายสดเลยนะครับนี่ ครับก็ขายดีครับ พี่น้องให้กันตอบรับนะครับ สนับสนุนดีนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ นี่นะครับ สดๆจากธรรมชาตินะครับป้าบ้านเฮา ดันกันแท้ไว้ให้เพิ่นคือเก่าครับ
รถเจหน่อยเนาะ
เออมีชุดอะไรบ้างอะ
ครับนี่คือปลาที่จะปล่อยนะครับมาครับนี่นะครับมาเลือกปลาคัดปลาเสร็จก็มาเลยนะครับปล่อยลูกค้านะครับ ปลาดุกสิบกิโลครับ ปล่อยโดยคุณวัชรี อันเลนนะครับ นี่ครับปลาดุกสิบกิโลครับ ปล่อยเลย นี่คือปลาดุกที่สั่งนะครับให้ลูกค้าเบิ่งแล้วนะครับ สิบกิโลของแท้นะครับย่างหลายนะครับสิบกิโลครับเต็มเลยครับ ปลาช่อนห้ากิโลปลาดุกห้ากิโลปลาหมอห้ากิโลปล่อยโดยคุณชยุดาโพนวมนะครับ
ยังละหาโลบ่
อ่าอย่างละห้ากิโลครับ
อ่ะปลาปล่อยปลาเข็งแล้วเนาะ
ครับ ปลาหมอครับโอเค
หมอหาโล
ไปแล้วปลา ปลาดุกครับ
ให้จิปลาจะผ่ามาก่อนแป๊บ
อัตราการหลอด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ
ปลาช่อน
นั่นคือปลาช่อนครับ
ปลาช่อนเราต้องปรับให้มันเป็นสภาพก่อน
ปลาคอหากิโลครับ
เพราะปลาช่อนมันเอาใจยาก
แล้วเหลือปลายังอีกปลาดุกอีกห้ากิโล
ปลาดุกอีกเจ้าหนึ่งเจ้าเดียว
เจ้าเดียวห้ากิโล ไม่เฮ็ดปวก
มาไปพ่อเนี่ยเพิ่นเลยบัดนี้
ปล่อยตอนขึ้นคือปลาโดนบ่ได้มากวนไง
ใช่
ห้ากิโลนะครับตัวนี้
ครับผมขออวยพรให้คุณบัชรีอันเลนส์และก็คุณชนิดาโพนวม ขอให้เจ้าทั้งสองอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย
ปล่อยตัวเดียวเลย
มีความเจริญทางกายและใจ สิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามา ขอให้ทรัพย์สินเงินทองของเจ้าเพิ่ม สิ่งร้ายกลายเป็นดี มีแต่ความสุขความเจริญ จงมาบังเกิดแก่ท่านและครอบครัวตลอดไป สาธุ
ฝนครับด้านหน้าครับฝนมาแล้วครับ พูดได้ว่าฝนโมตก <laughs> ปล่อยป้าเสร็จเรียบร้อยพอดีครับฝนมาเรือมาหมับมาหมับตามดาบมาพูดครับโอ้ย มาถึงช่วงจ่ายกระแรงนะครับสระหนึ่งพันห้าร้อยครับ
สาธุลูกเอ้ยขอให้เจ้า
ครับ
มีที่สุขลำ เด้อเด้อให้ไหลมาเทมาเงินทองให้ไหลคือน้ำคือในเด้อลูก
ต้นมะม่วงนะครับ
โอ้มันมีที่เบคอนไหม
เจ็บอย่าไข้อย่าหนาว
ครับ
น้องก็ให้แข็งแรงทุกคน ลูกพี่ไอ้ไอ้เฒ่าแก่ก็ให้รวยๆรวยๆเฒ่าแก่เอ้ยมีความสุขเด้อเฒ่าแก่ไง
โอ้ทางปุ่น
เลี้ยงลูกน้องต่อไป
ครับสำหรับสานีเฮากะขาด ยายเขียนเนาะครับซึ่งเราไปหาหมอนะครับเมื่อวานหมอนัดนะครับ <laughs> สำหรับสานานี่ กับเป็นสาใหญ่คือกันประมาณ สามพัน บาทเนาะ นะครับ ครับถึงปีที่แล้วสามันบริสูบนะครับ ถือว่าสานี่เป็นสาสองปี อ่าแม่นครับ ครับสำหรับวันนี้ผมทั้งหาคนของเราไปก่อนนะครับพอกันใหม่สาสามพันสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันมานครับ
กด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 ไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
บัก บักม่วงบักม่วงบักม่วงกำลังใหญ่ครับอันนี้บักม่วงบักม่วงเขียวเสวย
สวีเวยใหญ่ค่ะ
ครับ ครับมาถึงช่วงสรุปการใช้จ่ายสาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ รายละเอียดมีดังนี้ครับ ปลาช่อนใหญ่ได้เก้ากิโลนะครับคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาท ปลาช่อนใส่ก้างนะครับ ได้ห้ากิโลคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเงินเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ปลาช่อนเล็กนะครับได้สี่สิบกิโลคูณหนึ่งร้อยเป็นเงิน สี่พัน บาทนะครับ ปลาดุกได้ยี่สิบสี่กิโลคูณหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นเงิน สามพันสามร้อยหกสิบ บาท ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งหน่อยนะครับได้สี่สิบสามกิโลคูณห้าสิบ บาท เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับปลาสลิดได้หกกิโลคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเงินสามร้อยบาท สรุปยอดขายปลาทั้งหมดได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ครับ มาหักค่าใช้จ่ายครับ ค่าสารนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลือ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาท ค่าน้ำมันนะครับแล้วก็ค่าเสื่อมนะครับเพราะว่าน้ำมันเราใส่บ่ค่อยหลายนะครับเพราะว่าสารบ่ใหญ่เนาะ นะครับหักไปห้าร้อยบาทครับเหลือ หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หักค่าอาหารสามร้อยนะครับ เหลือ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท จ่ายค่าคนงานครับทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเมื่อวาน
สองพันเจ็ดร้อย บาทนี่ก็คือมามาเพิ่มอีกผู้ละสองร้อย บาทช่วงค่ำนะครับ เพราะว่าเรามาเฮ็ดปลาซอยนะครับ มาซอยกันแพ็กซอยกันตัดเงียงนะครับ แพ็กปลาหมอปลาเข็งนะครับ ซอยกันนะครับผู้ละไม้ละมือนะครับ อ่ะหาค่าคนงาน สองพันเจ็ดร้อย บาทเหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับสานี่ครับ พอยิ้มออกนะครับ ต่างจากสาที่แล้วเนาะ <laughs> โอ้ย สรุปแล้วเฮาเฮาเหมาสาประมาณ สองสามพัน สาหน่อยๆคุ้มกว่านะครับ สาใหญ่ส่วนมากที่สูบๆมามาว่าจะเป็นสาบาดำถ่วมนะครับ สี่พัน นี่ก็บ่ต่างกันเลยครับกับสาใหญ่กับสา หมื่นสองพัน นะครับเอ่อมันบ่ค่อยมีปลามีแต่น้ำเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะโอเคครับกำไร เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทกะหมายเป็นทุนเนาะทำทุนต่อไปนะครับนี่แหละมันบ่มีอย่างที่แน่นอนนะครับ ของอยู่ในน้ำมันมองยากนะครับ บอกยากแห้งพอกันสานาครับ สามพัน บาทนะครับสานี่นะครับสิเป็นสาของผู้ใดก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับมันมัน <laughs>